บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือบันทึกแห่งแรงบันดาลใจจากโครงการเด็กพิการไทยต้องได้เรียนว่ายน้ำ ณัฐศักดิ์ ท้าวอุดม หรือครูพายุ อดีตนักกีฬาว่ายน้ำเยาวชนทีมชาติไทย ได้จัดตั้งโครงการเด็กพิการไทยต้องได้เรียนว่ายน้ำ ซึ่งเป็นโครงการที่ต่อยอดเจตจำนงของครูพายุ ที่ต้องการสร้างเสริมความสามารถและโอกาสของเด็กพิการให้ทัดเทียมกับเด็กๆทุกคนในสังคม
โครงการสอนว่ายน้ำเพื่อเด็กด้อยโอกาสนะครับของผมเนี่ยก็เริ่มทำมาได้ปีนี้เป็นปีที่หกแล้วนะครับแล้วก็อย่างที่ทราบกันดีครับว่าห้าปีที่ผ่านมาเนี่ยผมมีโครงการสอนว่ายน้ำเพื่อเด็กด้อยโอกาสในห้าปีแรกเนี่ยเกิดขึ้นที่เชียงใหม่นะครับแล้วตอนนี้สิ่งที่ผมได้ตั้งเป้าหมายที่เชียงใหม่ก็บรรลุผลแล้วครับคือทำเชียงใหม่ให้แข็งแรงแผนงานในห้าปีที่จะถึงของผมในอนาคตคือการสร้าง สร้างเครือข่ายนะครับโครงการสอนว่ายน้ำแบบนี้แหละครับไปในจังหวัดต่างๆโดยเริ่มต้นที่จังหวัดใหญ่ๆในภาคต่างๆก่อนนะครับ
นับตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน ถึง หก กรกฎาคมที่ผ่านมา โครงการเด็กพิการไทยต้องได้เรียนว่ายน้ำ ก็ได้ขยายขอบเขตจากจังหวัดเชียงใหม่ สู่จังหวัดขอนแก่น และมีน้องๆเข้าร่วมกว่า หนึ่งร้อย คน
แล้วก็การเข้ามาในครั้งนี้เนี่ย ผมก็ได้ได้วางจุดยืนชัดเจนครับว่าจะไม่เอาครูสอนว่ายน้ำของผมจากเชียงใหม่ติดมาเลยนะฮะผมตั้งใจจะมาที่นี่เนี่ยผมจะมาแค่คนเดียวแล้วก็หา เครือข่ายครูสอนว่ายน้ำที่นี่นะครับ
เช้ามานี่ถามเลยวันนี้มีว่ายน้ำไหมไปไหม เพราะว่าเขาชอบเขาอยากมาเล่นแล้วคนที่เขามีทักษะทางด้านนี้น่ะเขาก็อยากมาว่ายเพราะว่าเพื่อที่จะไปแข่งกีฬาเขาอยากไปแข่งมากตอนนี้เขาก็ถามว่าแข่งมีแข่งไหมแข่งที่ไหนเมื่อไหร่อันนี้เขาจะถามทุกวัน
ไทยเบฟขอบันทึก โครงการเด็กพิการไทยต้องได้เรียนว่ายน้ำ เพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจสู่สังคมไทย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน